ออกไปป๊าป๊าจะนั่ง
ออกไปแม่จะนั่ง
น่าสงสารน้องจังเลย เอาอันนี้ไปให้น้องดีกว่า มะนาวมะนาว พี่ปังเอามาให้
เย้ นั่งก็ได้ ยืนก็ได้ เยี่ยม แม่คะพี่นาวอยากนอนตรงนี้อะค่ะ
ป๊าป๊าลูกให้พี่นาวนอนตรงนี้เดี๋ยวนี้นะพี่นาวอยากนอนตรงนั้น
เย้ แม่คะพี่นาวอยากเล่นลูกโป่งอันนี้อะค่ะ
ป๊าป๊าเอาลูกโป่งให้พี่นาวเล่นนะพี่นาวอยากเล่นลูกโป่ง
เย้ ว้าว แม่คะหนูน่าอยากกินขนมอันนี้อะค่ะ
ป๊าป๊าขนมให้พี่นาวกินเลยนะพี่นาวอยากกินขนมอันนี้
เย้ อืม อร่อยเลย เอ้าป๊าป๊าทำไมไม่เห็นมีที่เปิดเลยอะ
มันเปิดด้านนี้ที่ไหนแล้วพี่นาวมันเปิดด้านนี้เดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ดูมามาเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ดู
ไหนป๊าป๊า
ดูนะดูนะ
แม่คะแม่คะหนูน่าอยากดูดฝุ่นนะคะ
ป๊าป๊าเอาที่ดูดฝุ่นให้พี่นาวดูดฝุ่นเดี๋ยวนี้นะพี่นาวอยากดูดฝุ่น
เย้ แม่คะแม่คะหนูน่าอยากล้างจานนะคะ
ป๊าป๊าให้พี่นาวล้างจานเดี๋ยวนี้เลยนะพี่นาวอยากล้างจาน
เย้ แม่คะหนูน่าอยากขัดห้องน้ำวันนี้ค่ะ
ป๊าป๊าเอาไม้ให้พี่นาวขัดห้องน้ำเดี๋ยวนี้นะพี่นาวชอบขัดห้องน้ำ
เย้ เฮ้ย
นี่ป๊าป๊าฝันไปเหรอลูก เอาความฝันป๊าป๊ากลับคืนมา
พี่นาวแม่
พี่นาวช่วยแม่ด้วย
แม่
นาว
พี่นาวพี่นาวป๊าป๊าจะไปเซเว่นพี่นาวไปด้วยกันไหม
ไปค่ะไปค่ะ
ถ้างั้นพี่นาวใส่รองเท้าเลยล
โอูเค
ก พี่นาวผิดคู่หรือเปล่า
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวนะเปลี่ยนคู่
พี่นาวอันนี้ก็ผิด
เหรอ คู่นี้ถูกแล้วใช่ไหมคะป๊า
ถูกแล้วปะไปเลย
ป๊าป๊าพี่นาวว่ามันแปลกๆนะ
ถูกแล้วเชื่อป๊าป๊าสิ
ป๊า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 หนูกับน้องกลับมาแล้วค่ะ
อืม ไปไหนก็ไปไป ไปทั้งคู่แหละ
งั้นหนูขอพาน้องไปเล่นสวนตรงนู้นนะคะป๊าป๊า
หนูไปด้วย
ไม่ได้นะลูก ตรงนั้นน่ะ มันมีผี อย่าไปเล่นกันนะเฮ้ยป๊าป๊าไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ๊ยไม่ต้องไปเชื่อป๊าป๊าหรอกมะนาว ตรงนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรหรอก
ไปไปเล่นกัน พี่ปังอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
มาเล่นกับฉันไหม <laughs> เฮ้ย ไอติม ทำไมพี่นาวรู้ใจขนาดนี้
เฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ไอติมป๊าป๊าเอาไปกินทำไม
แล้วมันคืออะไรอ่ะพี่นาว
มาเดี๋ยวพี่นาวทำให้ดู นี่เหรอป๊ามันทำอย่างนี้ เสร็จแล้ว
แล้วพี่นาวมาวางบนโต๊ะทำไมเนี่ย
เมื่อให้แม่ช่วยอืออืออือแม่ขาช่วยพี่ดาวด้วย
ให้แม่ช่วยเลยค่ะลูก
แม่ตรงนี้สิ
อ๋อ พี่ปางค่ะขยับเก้าอี้ให้น้องหน่อยได้ไหมคะทับถุงเท้าน้องอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะตะกี้หนูไม่ทันเห็นค่ะ
ไปหรือยังคะ
เล่นแล้วค่ะ เมื่อให้ป๊าป๊าช่วยอืออืออือป๊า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 ช่วยพี่ดาวด้วย
พี่หนาวเป็นอะไรลูก
นี่ของเท้านะติดนะ
ถุงเท้าติดเหรอ พี่หนาวไม่ต้องกลัวป๊าป๊ามีกรรไกรเรียบร้อยพี่หนาว
ป๊าป๊ามันใช่เหรอ
ใช่ เชื่อป๊าป๊าสิ
เมื่อผู้หญิงเจอแมลงสาบ
ว้ายแมลงสาบน่ากลัวจังเลยเอามันออกไป
เมื่อผู้ชายเจอแมลงสาบ มานี่ไอ้แมลงสาบมึงเจอกูแน่รองเท้าแตะพิฆาตท่าไม้ตายช้างดาวคมคม
พี่ปังพี่ปังจับน้องไว้ดีๆนะป๊าป๊าจะไปตลาด
ได้ค่ะป๊าป๊า อ้าว
ป๊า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 จะไปไหนพี่นาขอไปด้วย
พี่ปังมาเอาน้องไปหน่อย
มะนาวมานี่เข้าบ้านเร็ว
พี่ปังดูน้องดีๆสิ เอ้าขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
ๆมะนาวก็บอกให้เข้าบ้านเนี่ยออกมาตอนไหน เรียบร้อยค่ะป๊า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 ไปตลาดได้เลยค่ะ
ดีมากพี่ปังถ้างั้นป๊าไปตลาดก่อนนะ ทำไมมันหนักอ่ะ เอาอะไรมาบังเนี่ย มาไม่เห็น